สิเกิดขึ้นได้ สิให้ได้จากผู้บริหารว่าผู้บริหารสมองเพชรเพชรปานใดก็แล้วแต่ครับขันซุ่มเฮ้าหัวซอยกัน เพราะฉะนั้นมันมีเป้าหมายของของ
เอาเชิญย่ามาบัดนี้
เอาเชิญเชิญในแม่มาตรงนี้ แล้วเรามาร่วมกันร้องเพลงดัง ๆ นะครับร้องเพลงดังๆให้กับในแม่เฮา
อ่ะนะครับถือว่าเป็นมือเลยงามย่ำดี นะครับ อ่านะครับ คล้ายวันเกิดของคุณแม่ครบรอบหกหกเด้อ หกสิบหกนะครับ
ผู้ลางคนไม่เนาพนะ
ลูกๆเต่าๆทุกคนนะครับ ถือว่ามาร่วมอวยพร แล้วกันเอาป้านะครับถือว่านะครับร่วมอวยพรน้ำคุณแม่ปีนี้หกสิบหกปีครบรอบนะครับเอาทุกคนร้อง Happy Birthday พร้อมกันครับ Happy Birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ขอนะครับ ให้ผู้หลักผู้ใหญ่อวยพรก่อนเอาพ่อแหลมเอาอวยพรให้แม่ก่อนแล้วก็ป้าอำนาจเนาะผู้หลักผู้ใหญ่ เออเอา
เอา เอามื้อนี้ก็เป็นมือสีวันดังมือสันวันดีวันเด็กเอ่อ วันดีสีวันนักขัตฤกษ์วันคล้ายวันเกิดของแม่หลวงอ่าแม่สุภาพ เอาขอให้อยู่ยงอยู่เย็นแม่เด้อเป็นคนโพของไส้ของหลวงเต่าจำเริญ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 สวยแล้วสวยอีกย่าสะเข่าไปเข่ามา อายุบรรโนสุโขพลังสา
อ่ะขออวยพรให้ได้แม่นะครับจงมีอายุปีนี้ครบรอบหกสิบหกสิบเจ็ดไหมแม่ หกสิบหกนะครับอายุในแม่ยังสาวยังสวยอยู่ขอให้แม่จงเป็นร่มโพร่มใสของลูกของหลานอยู่ไปนานๆอยู่นานๆหมื่นปีหมื่นหมื่นปี สุขภาพแข็งแรงนะแม่เด้อสาธุจ้า
อำนาจป้าอำนาจนะพี่ใหญ่พี่ใหญ่อีก
ครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับ อยู่นำกันโดนๆครับทุกลูกทุกเต้าอยู่นี่แหละครับสุขภาพแข็งแรง ไม่มีแม่ก็ไม่มีวันนี้ครับ มีความสุข แค่นี้แหละครับ
พระคุณแม่ล้นฟ้ามหาสมุทร พระคุณแม่สูงสุดมหาศาล พระคุณแม่ ล้นฟ้าสุธาทาน ลูกทุกคนสุดกราบการลูกบูชาครับ ขอให้แม่อยู่ดีมีแห้งเป็นโฮมโพโฮมไส้ ตุบลูกตุบเต่า ทีมงานองค์กร องค์ข้าพยพของบวาสิเป็นลูกลูกเต่าทุกคนเทิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเทิงสาวน้อยเพชรลำเพลินเทิงสาวน้อยลำเพลินโชว์ให้คุณแม่อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเมืองแง่งลูกเต้าเออถือว่าเป็นเป็นบารมีให้ลูกให้เต้านะครับทุกทุกคน อยู่ดีไม่แห้งครับแม่ครับ Happy birthday to you เอาว่าเว้นเหมาน้ำมือหนึ่งตีแม่นบ่ ได้กินกันทุกคนบ่ล่ะ บ่ได้แจกเออมีแนวมาซื้อไผ่แม่อยู่เออ ทองหนึ่งบาท ขอฟังคำอวยพรจากนายแม่ให้กับลูกๆครับ
เอาได้ยินบ่ เออเอา อ่าสวัสดีค่ะ ลูกๆทุกคนทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่
รักษาเทวดาคุ้มครอง วันนี้เป็นวัน สำคัญอีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่สุภาพนามวงศาซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง มาตั้งแต่ แกับพอสงกรานต์นำวงศา กะ จากมือนั้นจนฮอดมือนี้เนาะค่ะบ่ได้ยินเสียงมันดังคอยบ่ บ่แม่นคอยบ่ออกใกล้ปากซื่อๆนี่ <laughs> คุณแม่ก็ มีความยินดีลูกเต้าก็ที่มาขออวยพรแล้วก็มีสิ่งดีๆมาให้คุณแม่คุณแม่ก็ ปลื้มใจ อ่าบ่ฮู้ว่าสิสิเว้าคำใดเนาะพี่น้องก็มีแต่ปลื้มใจดีใจแล้วก็ขอบคุณลูกเต้าทีมงานเฮาสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ว่ามีความยินดี อ่ามาอวยพรให้คุณแม่แล้วคุณแม่ก็บ่มีหยังหลายก็สิเว้าแน่นิดหน่อยเพราะว่า อ่าซุมื้อซุเที่ยประชุมคุณแม่ก็บ่ค่อยได้เว้าเนาะก็คือมอบหมายให้ยมนินทร์ผู้บริหารดีเด่นเป็นผู้เว้าแล้วก็ป้าอำนาจแล้วก็ยงยุทธลูกชายเนาะทั้งสามทั้งสี่คนนี่แหละแล้วก็ คุณแม่บ่ค่อยเว้าบ่ค่อยหยังก็คือมอบหมายให้ ผู้ลูกชายหล่าส่วนหลายก็คือเป็นผู้บริหารเพิ่นเว้า หลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้คุณแม่ก็เลยสิอยากเว้าจักหน่อยให้ลูกๆทุกคน อ่าแล้วก็จังสิอวยพรเนาะค่ะ อ่า หลายๆอย่างที่เฮาผ่านมาสู่กันมากอะมันเป็น เอ่อ ขวบขวบใกล้สิใกล้สิเบิดงานแล้วเนาะเหลืออีก สองสาม เดือน คุณแม่ก็ดีใจปลื้มใจที่ว่า ทุกคนในทีมงานทุกคนทุกชีวิตทุกดวงใจที่เข้ามาอยู่ในวงการ ศิลปินบ่ว่าสิเป็น ทุกแผนกทุกแผนก ไม่ว่าจะเป็นนักดนตรี แล้วก็คอนวอยแล้วก็ศิลปินหมอลำนักแสดงทุกคนเนาะ คุณแม่ก็เบิ่งอยู่นี่ล่ะค่ะผู้ใดเป็นจังได้มาอยู่จักปีจักเดือนผู้เก่าผู้ใหม่คุณแม่เห็นเหมือนค่ะแต่ว่าผู้ใดเฮ็ดดีเฮ็ดบ่ดีคุณแม่ก็เห็นเหมือนแต่ว่าดีแต่ว่าบ่เว้าบ่ทันได้เว้าบ่ทันฮอดมือเว้าเนาะค่ะฮอดมือเว้าคุณแม่ก็สิเว้าคือเก่านั่นล่ะ ผู้ใดเฮ็ดถูกเฮ็ดผิดอ่ากฎกติกาก็คือให้หนุ่มโจยมนี่เป็นคนเว้ากับป๋าอำนาจเนาะค่ะเนาะคุณแม่ก็ เบิ่งอยู่นี่ล่ะเรื่องหลายๆเรื่อง แต่ว่าก็เฮาก็สู้กันมาจนว่าสิจบงานแล้วอีกบ่กี่เดือนเฮาก็สิปิดฤดูกาลแล้วเนาะค่ะเนาะ เดือนเอ่อประมาณมิถุนาสามสิบมิถุนาเนาะเป็น โอ้ยี่สิบเก้ามิถุนาเป็นเป็นมื้อปิดฤดูกาลปิดวงของเฮาเนาะค่ะเนาะ เออก็ อ๋อ บัดนี้คุณแม่ก็ เฮาที่เฮาออกงานผ่านๆมาหลายเดือนนี่ก็ถือว่าทีมงานเฮานี่ก็ถือว่าโอเคเนาะค่ะสู่งานสู่ชีวิตสู่ทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยกัน บ่ว่าสิเป็นอุปสรรคน้อยหลายก็คุณแม่ก็ มันก็มันก็บ่เหนือมากว่าแรงอุปสรรคก็มีแน่แต่ว่าก็บ่หลายกันนิดหน่อยเนาะเฮาก็สู้สู้กันมาถือว่าร่วมด้วยช่วยกันสร้างสรรค์มาซอยกันคุณแม่ก็ขอบคุณลูกเต้าทุกคนทุกชีวิตทุกดวงใจเด้อค่ะเด้ออยู่ในทีมงานเฮานี่ล่ะมื้อนี้คุณแม่ก็สิเว้าน้อยๆแล้วก็ ให้ให้คุณแม่แค่เออให้คุณแม่แค่อวยพรเนาะ เออมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้กันคุณแม่กับเอ่อสิบ่ขอเว้าหลายดอกพี่น้องหลายๆอย่างก็สิมอบหมายให้มอบหมายให้ โยมนินเพราะว่ามื้อนี้เวลาก็บ่หลายปานใด คุณแม่ก็สิขออวยพรให้ลูกให้เต้ามื้อนี้วันวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่สุภาพนามวงศาเป็นผู้ก่อตั้งมาตั้งแต่แรก ประมาณเท่าไหร่สี่สิบกว่าปี สี่สิบกว่าปีเนาะก็ถือว่าเอ่อ จากวันนั้นจนมาถึงวันนี้ ชีวิตก็โอ้บ่อยากเว้าพี่น้องคันสร้างหนังก็คือสิได้แบบว่ายาวอยู่ดอกเรื่องนี้เออ <laughs> มันชีวิตนี่มันมันมันหลายอย่างอ่ะอุปสรรคหลายๆแนวคันเว้าก็สิเทิงห้องเทิงไห้เทิงหัวเทิงยิ้มไปสละมันมีหลายรสชาติพี่น้อง ฟันฝ่าอุปสรรค จากวันนั้นจนถึงวันนี้เสื้อสิได้ซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยบ่ธรรมดาคุณแม่ก็ขอบคุณลูกเต้าที่มาซอยกัน สร้างสรรค์ ทีมงานเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง จนว่าเฮา มาได้ซ้ำนี่ ขอให้ลูกให้เต้าสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้ง สู่ขู่สู่คนคุณแม่ก็ดีมีแต่คำอวยพรหลังจากนี้ไปก็ให้ลูกให้เต้าจงประสบความสำเร็จทุกสิ่งอย่างซอยกันสร้างสรรค์ ซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้าง ซอยกันคอยแก้คอยไงมันสิได้ตอนค่ำเด้อลูกหลานเด้อ อันใดดีก็คิดเอาอันใดบ่ดีก็อย่าไปเฮ็ดให้คิดดีทำดีถ้าเราคิดดีทำดีมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัวเราแล้วก็ครอบครัวเราค่ะ เอาจากมื้อนี้ไปคุณแม่ก็ขออวยพรให้ลูกให้เต้าทุกคนทุกชีวิตทุกดวงใจให้มีแต่ความสุขความเจริญ พรใดเลิศพรใดอันประเสริฐคุณแม่ก็อวยพรให้ลูกให้เต้า ให้มีแต่ประสบความสำเร็จทุกสิ่งอย่างอย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า
เอ่อวันที่วันที่สิบสามทุกคนสี่โมงเย็นต้องพร้อมกันที่หลังเวที นะครับเพราะว่าวันที่สิบสามเขาจะทำพิธีเอาพระลงและส่งพระ สี่โมงแล้ว